เฮ้ยบีเงียบว่ะ
โอ้ย
ชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ้ง
น้องน้องน้องกรีด พี่เฟรมมีช็อคนะพี่ใช้เป็นประโยชน์
โอเค
ช็อคมาเลย ไป ช็อคมัน
Concussing!
เออนั่นแหละช็อค ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
ข้างบนมีปะ
ไม่มีแล้วพี่ตายแล้ว
โอเคพี่พอจะรู้แล้วมันอยู่ไหน เพราะพี่เห็นมันแวบๆอยู่เมื่อกี้ นั่นไง
เฮ้ยแฟน
Spike planted.
หลังเขา
One enemy remaining.
โอ้บัดซบ
ตายตัวท้ายตัวท้ายเฮเว่น
กำลังจะเอามีดตุ๋ยสโมกิ้งตุ๋ยเลย
พี่กู้เลยพี่กู้เลย เดี๋ยวกู้ให้ก็ได้ กูไป
Reloading.
ดูให้ เอามีดฟันมันแม่งเลยเอาปะ
Not your day, is it?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดมาจุ่มหน้า
They think they're better than us. I can tell.
เชื่อพี่
ร้องว้าว
รอบเนี้ยแน่นอน
ว้าวร้องทีนี้ แน่นอนยังไงพี่
เข้าบีแน่นอน
โอเค ฮะภารกิจผมสังหารศัตรู100แล้วก็ติดตั้งหรือปลดชนวน20
เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
แล้วก็เล่น เกมเอาอะไรพี่โอ้ยบายได้เลยเหรอ
เออเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
We survive.
เชื่อใจพี่ป่ะ
เดี๋ยวผมช่วย เชื่อใจดิเดี๋ยวช่วยเลยเนี่ย ไม่มาวะ
เฮ้ย เชี่ยมันไม่มาว่ะ
มีเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อยู่บีก่อนอยู่บีก่อนมันเข้ามิด
Forever! Got you.
โอ้เชิต sorry man
What the fuck?
สวัสดีพี่เฟรมกูจัดให้
One enemy remaining.
ขัดจัดให้ตลอดพี่หน้าพี่ เลย
Spike down mid.
เป็นไรวะ
ไปแล้วมันขึ้นบีไปแล้ว
เอากันเลยยังลูกวัยรุ่นโกโกวา พี่ต้องร้องเพลงโกโกวาด้วยไหมพี่
เฮ้ยมันอยู่นู่นว่ะ เฮ้ยเออโหตกใจหมดตัวเดียวเอากันไม่ลง
Reloading.
They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off.
ชุดโกโกวา
โกโกวาโกโกวา
มาวันนี้เป็นวันดีพี่ผมจะได้มีดละ
อ่ะยังไม่ได้มีดอีกเหรอ
ยังผมยังไม่ได้เลยผมบอกขาดอีก10,000
พี่พี่เล่นแล้วมันแปลกๆว่ะมันสวยกว่าแชมเปี้ยนอยู่นะแต่มันแปลกๆอ่ะ มันเหมือนเป็นอาถรรพ์แล้วพี่จับแล้วพี่แบบเล่นไม่ออกเลยไม่รู้ทำไม
แล้วแต่
เหมือนกัน
พี่
ยืนยันโดยพี่ไม้ อุ๊ยปัดซบ
มันได้ผมส่งแล้วพี่
Spike down mid.
Pitiful.
โอ้โห ไอ้เหี้ยอยู่ในท่อ มัน-35
อยู่ในท่อพี่
เออเนี่ยเสียงอยู่ในท่อเลสไม่รู้นะ
โอ้โหเฮียจังหวะ what the fuck
เฮ้ยบีพี่บีดักเลยดักเลย บีมาจริง ตันพี่กูโดนตันแล้ว
Satchel out.
ที่กูต่อให้เลย
One enemy remaining.
สวยพี่เฟรมกูไล่ที่ว่ะ
เฮ้ยออกไปพี่ปับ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 ไม่มียิงไปงั้นแหละไอ้ย
เอ้า แอบตรงไหนวะนะ
อยู่ซ้ายเฮีย
ไม่หลาบจำนะพี่นะ เฮ้ยพี่เฮ้ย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  ลูกตาช่วยพี่เป็นกำลังใจ ไป ไปผมมีลูกตาไปไปไป ไปเป็นกำลังใจ
เอ
เป็นกำลังใจ
มาเพื่อน my friend
พี่มาพี่พุ่งไปเลยพี่เชื่อผมพุ่งไปพุ่งไปพุ่งไปเลย เออ
อุ้ยเจ็บว่ะ
One enemy remaining. Spike down. Attacker spawn.
กูมัวแต่ดูพี่ไม้ แม่งยิงกู ไอ้เหี้ยแล้วแม่งใช้โอดินด้วยนะโคตรเหี้ยเลย หน้าพี่ไม้ครับพี่หน้าพี่ด้วย ทำไมอยู่ข้างล่างพี่เอาเลยเอาแม่งเลย เฮ้ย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 
กูเหนือชั้นไอ้น้อง
Last player standing.
What the fuck
30 seconds left.
ชี้
I am sorry
ในจอย bro That's good, that's good. I like it.
Yeah.
Okay? Last thing I need is some hero.
เฮียเมื่อกี้เกือบแล้วนะมันเกือบแล้วนะพอดีมีดสั้นไปหน่อยเหี้ยโชคดีไปนะมึงอะ
เอาดิเชี่ยเจอกูลองเปิดกำแพงพี่ผมยิงวอลแบงแม่งพี่ถือปืนรอเลยพี่อย่างนั้นอ่ะเออเฮ้ย
โอ้ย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 เอากูเหรอ
พี่กูเอาเฮ้ยมิดพี่ช่วยมิดกันมาพี่ป่ะ
อุ้ยอุ้ยมันจัดมายิงกู
อยากจะกิน
ว้า
ข้าวหน้า
ว้าเอาปืนนี้มาต่อปะโอ้โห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 
อะไรก็ตอบเนื้อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Last player standing.
เฮ้ยเอ้าอะจบแล้วไอ้เฮียความเท่ที่กูสั่งสมมาตั้งนานไอ้สัตว์เอ้ยตายโง่
They're usually distracted once I reveal
เฮียมันกล้าพี่กูจริง
เฮียมันเกินไปว่ะ
เออ
มันเกินไปว่ะไอ้เฮียมันเหยียดหน้ากูเกินไปมันเอาระเบิดมาตาย
พี่เดี๋ยวดิโอ้จัดเลย
โอ้โหมันเยอะมันเยอะเกิน
One enemy remaining.
ได้วีฟอ
I come from Thailand.
อ้าวเอ้าคนบ้านเดียวกัน
อ๋อคนไทยโอ้โห
เอาคนบ้านไหนอะคนบ้านไหน
เอ้าคนบ้านเดียวกันหมดเลย
เอา
ก็เข้าใจอยู่อะ
เอ้า เฉย
มิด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 
พี่แล้วไอ้เหี้ยเบื่อว่ะเดี๋ยวพี่สวยมาแล้วพี่ไมค์เตรียมเลยพี่ไปนู่นไปนู่นมีตรงสลิงหน้าสลิง
เต็มไปหมดเลย
เป็นปู่เหรอนาย
สู้ๆครับ
อยู่ไหนอะอยู่ข้างในหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ไมค์ข้างหน้า
สวย
Spike planted.
ในสายสองตัว
Out of charges.
เฮ้ยบัดซบบัดซบ
อันติไม่ทำอะไรพี่พี่เชื่อผมอันติไม่ทำอะไร
ประดับประดับ
One enemy remaining.
ไปลูกากูเลยไหนวะ
Last player.
ไม่
สวยครับ
ข้างบนข้างบน
Fire in the hole!
อ๋อ มันอยู่เออะระวังนะ
เปิดบีนะพี่
พี่ดูอยู่ เฮ้ยเสียวหลังเข้าจังเลย
สกายเปลี่ยนปืนเราก็ได้นะแวนดอลอะ
โอเคครับ
โอเคครับสุดหล่อไฟเตอร์
ดูมิดข้างหน้าไว้นะ
ไป บีแล้วมั้ง
เฮ้ย
บีบี
Spike down B.
โอ้โหเกือบจ่าพนมแล้วกู
เอ้าเพื่อนจะไม่ได้เหรอเพื่อนโอ้โห
โอเคโอเค
ไอเจนโลแล้วอ่ะ
หัวทิ่มไป อุ้ยมันจับ
ไอพี่กูเอาจังอะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย
Remaining.
มันทำกับกูได้ลงคอ
โอ้เกิน
ลองไม่อยู่เลยเห็นปะเงียบเลยไม่อยู่ มึงทำเฮียอะไรสัส อุ้ยมันเล่นโอดิน
Spike down.
เพื่อนกูโคตรเอาไอ้เหี้ยไปพี่ ผมบายตาให้ละ แล้วพี่กูเอา พี่กูใส่ยับ พี่กูนัวเนีย เดี๋ยวพี่ถ้าพี่ไม่ไปผมก็ไม่ไปนะ เพราะฉะนั้นพี่ไปเถอะ
One enemy remaining.
โอ้โหยกูกะว่าจะเอามีตุ๋ยยังไง โอ้โหมันอยู่ครบเลยอยู่นี่อยู่นี่
Enemy spotted B.
One day.
Heal up, squad. Bomb buddy out. Hawk out. Blinded. Enemy spotted B. Reloading.
The hunt begins.
Reloading. Plant the spike. Healing over here. Fire in the hole!
โอ้โห มันกูต้องมาเจอ Phoenix เดี๋ยวไว้เฮ้ยเอ้ย Phoenix อยู่ข้างในเล่นโอดิน
One enemy remaining.
โอดินโอดินตัวท้ายโอดิน
เอามันกาดเลยโอดิน
น่าจะวิ่งไปไหนตะกี้แล้วล่ะ
Satchel out.
เฮ้ย